สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้แม่ยายจากเมืองตรังนะครับ ส่งหน่อไม้มาให้ ก็เลยว่าจะทำแกงส้มหน่อไม้กุ้ง เป็นแกงใต้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูกันเลย มาเริ่มต้นทำเครื่องแกงกันเลยนะครับ ง่ายๆเลย ใส่พริกแห้ง ใส่กระเทียม ใส่ขมิ้น ก็เกลือ ใช้ดอกเกลือเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ส่วนกะปิไว้ใส่ทีหลัง พอตำละเอียดดีแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ใส่กะปิลงไปเลย แล้วก็ตำต่ออีกหน่อยนึง เสร็จแล้วครับ พริกแกงของเราไม่ยากเลย เป็นพริกแกงส้มใต้นะ สูตรนี้ มาเริ่มกันทำต่อเลยนะครับ จุดไฟแล้วผมก็เติมน้ำแล้ว เอาพริกแกงมาละลายน้ำนะ แล้วก็เอาลงไปเลยครับ พอน้ำแกงส้มเราเดือดได้ที่แล้ว หน่อไม้ที่แม่ยายให้มาแล้วผมเอาไปต้มก่อนนะ คราวนี้เอาใส่ลงไปเลย แล้วก็ รอมันเดือดอีกทีหนึ่ง ก็จะมาปรุงรสชาติกันละ น่ากินมาก ตอนนี้เดือดได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนี่ยผมเอาไปเคี่ยวมาก่อนนะ มันจะได้สะดวกกับการทำกับข้าว ใส่ไป2ช้อน แล้วเดี๋ยวผมลองชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาติ เยี่ยมเลย คราวนี้จบเลยผมใส่กุ้ง กุ้งก็แกะเปลือกล้างน้ำไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวนั้นเสร็จแล้วครับ แกงส้มหน่อไม้ใต้ มาชิมกันหน่อย เมื่อกี้ใส่มะนาวไป2ลูกแล้วนะ เยี่ยม ใช้ได้ละ เสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้ว มากินกันเลยครับ แกงส้ม หน่อไม้แม่ยาย หน่อไม้เพียบเลย ต้องราดเยอะๆราดเยอะๆ เผ็ดร้อน แล้วก็ เปรี้ยวกำลังดี เติมน้ำอีก เข้มข้น ทำกินเองง่ายๆเลยครับที่บ้าน อร่อยครับ ไปลองกินกันดู แซ่บ ไปครับ สวัสดีครับ